สวัสดีครับผมซุน FEELIQ นะครับวันนี้มีรถลูกค้าคันหนึ่งนะครับขับมาตอนแรกเนี่ยลูกค้าต้องการมาให้เช็คพวกระบบหัวฉีดนะครับเป็น Mazda 2 Diesel แต่ทีเนี้ยพอผมเอารถไปลองนะขับปุ๊บเสียงดังวีดวีดดังมากครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยไอตัวเทอร์โบนะครับเสียนะครับทำให้การจุดระเบิดทำได้ไม่สมบูรณ์แล้วก็ลูกค้าบอกว่า รถเนี่ยพอขับไปความเร็วสูงมันมีอาการสะดุดแล้วก็วูบนะครับที่มันวูบหรือสะดุดเนี่ยเพราะว่าไอตัวใบครับมันไปสีกับโข่งมันเลยที่ใบมันดังวีดเนี่ยคือมันวิ่งพอใบวิ่งมันไปสีกับตัวโข่งหน้าทำให้ speed เทอร์โบมันกระตุกนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมรถมันถึงกระตุกนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ทีมงานกำลังรื้อออกมาแต่คันนี้ประเด็นคือพอมันเป็นรถ standard เนี่ยผมก็เลยแนะนำนะครับให้ลูกค้า ทำพร้อมตัดระบบ DPF ปิด EGR แล้วก็ถอดท่อร่วม ID มาล้างไปเลยนะครับเพราะว่าพอท่อร่วม ID มันสกปรกนะครับทำให้อากาศเข้าเครื่องน้อยและร้อนนะครับพออากาศร้อนเนี่ยมันก็ทำให้การจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ได้นะครับเพราะมันร้อนเกินไป ตอนนี้ก็รื้อเทอร์โบมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้โอ้โห นี่นะครับเทอร์โบคันนี้ตอนแรกผมเอาไปลองดังมาก ดูปากนะครับน้ำมันเยอะหมดแล้ว ก็คือมันใกล้จะขาดเต็มที่แล้วแหละตอนเอาไปลอง ตกใจเลยตอนแรกจะไปลองหัวฉีดสรุปเอ้ยเทอร์โบดังมากนะครับก็รื้อเทอร์โบมาแต่คันนี้ยกเครื่องลงมาทำทีเดียวเลยง่ายกว่าเพราะมันทำหลายอย่างไอ้ตัด DPF ด้วย จูนด้วยเดี๋ยวต้องถอดท่อร่วม ID ออกมาล้างด้วยนะครับนี่ เพราะว่าถ้าเทอร์โบมันอาการเนี้ยน้ำมันมันรั่วออกแกนมันวิ่งแล้วถ้าเราไม่ถอดท่อร่วม ID ออกมาล้างเนี่ยมันจะมีน้ำมันเครื่องนะครับที่มันค้างอยู่ท่อร่วม ID แล้วเวลาเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเครื่องยนต์มันจะได้รับความเสียหายได้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวถอดรื้อประกอบกันไปก่อนนะครับ ส่วนรถ2คันนี้ไอ้เจ้า Mazda CX-5 เนี่ยก็เข้ามาเปลี่ยน ซีลท้ายซีลท้องนะครับแล้วก็บูชปีกนก เพราะว่าคันนี้มีน้ำมันหยดใต้ท้องรถนะครับเหมือนกันคันนี้ เปลี่ยนซีลท้ายซีลท้องแล้วก็มี ตัวยางหุ้มเพลาขับด้วยตรงนี้นะครับยางหุ้มเพลาขับน้ำมันซึม เทอร์โบก็อาการแปลกๆแต่เดี๋ยวต้องรื้อดูก่อนคันนี้ วันนี้ก็เลยได้เรื่องยกเครื่อง3คันพร้อมกันเลยนี่ สำหรับอาการอย่างเงี้ยนะครับก็เอารถมาทิ้งช่วงเช้า เย็นๆก็เสร็จครับไม่น่านานเดี๋ยวถอดท่อร่วมไอดีออกมาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสกปรกไหม แต่จากการสันนิษฐานเนี่ยคันนี้วิ่งมา 90,000 อาจจะสกปรกระดับหนึ่งไม่ถึงกับแย่แต่ว่า ตัวน้ำมันเครื่องน่าจะเข้าไปเยอะเพราะว่าแกนเทอร์โบที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ครับ มันสึกค่อนข้างเยอะแล้วน้ำมันมันไหลออกมา ส่วนเจ้า Mazda 2 Diesel คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้ามาเช็ค เทอร์โบเหมือนกัน คันนี้ก็มีเสียงหอนวีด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 นะครับ แต่คันนี้ยังเป็นรถเดิมอยู่เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนคันนั้นก็แก้เรื่องระบบไอตัวไฟ IE loop นะครับ ทำสายไฟใหม่บายพาสยกเลิก i stop ไปเลย capa ไม่ต้องเปลี่ยน อยู่ได้ตลอดอายุการใช้งาน พูดถึงอาการคันเมื่อกี้นะครับ ว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราเทอร์โบไม่ค่อยดีนะ อย่างคันเมื่อกี้ รถมันมีอาการคือเสียงเทอร์โบมันดังมากครับ บางทีถ้าดังเบาๆเนี่ยอาจจะไม่แย่ แต่คันนั้นเนี่ยที่เข้ามาเมื่อเช้าผมเอารถไปลองมันดังแบบ คือดังตลอดทุกการเหยียบคือดังมากครับ ทุกจังหวะแล้วก็เสียงมันไม่ smooth ด้วย อันนี้คืออาการที่เทอร์โบมันจะเริ่มไม่ค่อยดีและอาการหนักแล้ว แล้วพอเรารื้อออกมาดู มันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆ คือตัวแกนเทอร์โบสึกค่อนข้างเยอะ แล้วตัวแกนนะครับมันโยกได้อย่างนี้วิ่งหน้าวิ่งหลังด้วยทำให้ไอตัวน้ำมันเครื่องครับมันไหลออกมาที่ตัวปากเทอร์โบค่อนข้างเยอะ เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องรื้อท่อร่วมไอดีออกมาล้างด้วยนะครับ